อาบสบายดีสบายดีปลาลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะอีกแล้วเก่าคือเดิมเลยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวขอมารับชมมึงช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะได้เลยเนาะโดยผู้แม่น้องก้อยก็ไปผูกแบะนะโดย โดยสบายดีไอ้เอื้องโดย เป็นย่างแบะตอนนั้นเนาะโดย อืมโท อืมโดยโดย
ผมมาจับแว่นะลูก
ให้เขาไปจับแบะไอ้เอื้องโห โหน้องเลยก็ซื้อขนมมาผักน้องเลย
เอาตัวขาว
อืมโหซื้อสบายดีน้องน้อยสบายดีป้าลุง โดยซื้อขนมมาผักน้องโดยสบายดี อืมเห็นนะโดย โดย แบะตัวนี้นะตัวนี้
โอ้สบายดี
โดยโดยโดย
แน่ออกเลยไล่เข้ามาอีดำฮะ
อืมเธอโดยโดย อ๋อ บังบังบังน้องน้อยเฮ้ยคอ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  เฮ้ย เอาโทษโดยโดย ไปคอกไปคอกบึงนะบึงนะเฮ้ยลัดลัด
วิ่งช้างยังบอกเลยวิ่งช้างยังบอกจะคอกมัน
มันยันอีขาวไปไหมไปไหม
เอาเด้อ
หืมหืม เบิ่งเบิ่งนี่นี่ลัดลัด
ไปไป
อย่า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 จะโดนเหยียบไพ่นะ เบิ่ง โทษโทษโทษ
เอารถ
แล้วล่ะ
เออเออเออ
แต่คือแก้ว่าของมันละ
พาหมูไปได้ฮะ
มาโดย
ไปไล่มันมา
ไปไล่มา
อืมโทษ ไปไปมึงมามึง
นั่นมัน
โทษ ป้าลุงมาเบิ่งเดี๋ยวน้องก็จับปะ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 แม่ปะ
ลงไปอ่ะ
เป็นจุงแบขาวไปแล้วโดย อย่าแลนอย่าแลนอย่าแลนอยู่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  มันพาน้องก้อยแลนนะโดย ไอ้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 จับจุง โทษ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  มาโดยนะป้าลุง เบิ่งน้องก้อยก็สิได้อันนี้ก่อน มาโดย น้องก้อยก็ขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะโดย ตั้งกล้องสิไปผูกแบะป้าลุงมาโดย อืมเขาบอกเราปล่อยมันไปแล้วบ้างสิผูกแค่นี้แหละนะโดย มามามา ไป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 มาไปมาไป เห็นบ่โตโตนะกันจักไปยังเห็นเห็นเห็น นี่นี่นี่มาพี่มาพี่ไป ไป เดี๋ยวนะป้าลุงมาก้อยหาพอมันมาผูกก่อน หยุดหยุดหยุด ป้าลุงมาเลย แม่ดึงมือน้องก้อย เจ็บปากลุงเลย แล้วพอ น้องก้อยก็ผูกแบะแล้วแล้วเรียบร้อยนะโดยก็สิไปไล่แบะซอยอื่นนะโดยเห็นเนาะพี่เพิ่นก็สิแล่นไปใส่แล้วตอนนี้เนาะโดย ไปไปไปคอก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 เบิ่ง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 นะเบิ่งนะไปคอกไปคอก พังแน่พังแน่ ลูกอยู่คอกแม่แม่ห้องเชียงลูกแม่แน่ดิฮะลูกมันก็อยู่ ไปไปไปคอกคอกคอก อืม โอ้โอ้มันทนมันชนมาน้องก้อยป่าลุง เดี๋ยวไปไป ไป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  หวงไปช่างเนี่ยนี่ไปไปไป มึงมึงมึงเคาะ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  เคาะ ป่าลุงมือน้องก้อยแดงเลยดึงแบะแล้วด้วย ไปคอกไปคอก โหแลนแลนแลนไล่ไปพูดเลย เบิ้ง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  ไปคอกไหม คอกไปคอกเบิ้ง ไปคอกกูไปไหม มาเลย อะไรแบะตัวนี้เนาะเลยเนาะป้าลุงเบิ้งเบิ้งเบิ้งเดเดเด พาแลนฝืดแบบป้าลุงเลย เบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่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 ไหมอยู่ไหมเบิ้ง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  มึงนะโอ้ย แรงเท่านี้ ไปไปไล่ออกมาอึ้งเดี๋ยวน้องก้อยชิลัดจะนี่ อืมเดี๋ยวโทษ เดี๋ยวเราป่าลง แบะตัวนั้นจะเป็นยัง โดยโดยน้องก้อยลัดแล้วเฮ้ยไปคอกไปคอกไปคอก เฮ้ย คอกคอกคอกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปคอกไปคอกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปคอกไปไปคอกไป เฮ้ย ตัวนี้อันนี้อีกแล้วนะโดยเนาะป้าลุงเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มาเลย มามามาจับซอยกันครับ น้องก้อยกับครึ่งบุแพ้ได้ไหม
เออ เอาอีนี่ไปมันสิดึงมันสิตามท้องก็ไปกัน ไปอย่าดึงไปเอาก็สิป้องขาดอกกันให้เอาไปเพิ่
โอ้โทษโทษ โทษโทษดึงบุแพ้อีกดิ มาซอยกันก่อนไอ้อึ้ง
ดึงไปก่อนอย่ามันโดดตามท้องแม่
โอ้โทษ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 
คอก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 
หัดมือน้องก้อยอีกแล้วโอ้
คอกเลยเออ
โทษโทษ ดึงซอยกันเนาะด้วย
นั่งก่อน
มันแห้งได้อึ้งมันแห้งเลย
พากันเข้าคอกแรงเออ
ไปไหมไปไหมไปไหม
คอกไว้มา
โอ้แบบปุ้งเป็นไรนะเลยเนาะแม่น้องก้อยเลยด้วย พอ ชนมาน้องก้อยเมื่อกี้
ใช่ได้ไหมบ่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพาลูกเขาข้อเขาแรงเลยไปไหมไปไหมเบิ้ง เบิ่งนะเบิ่งนะโดยเนาะป่าลุง เพิ่น ผูกแบะไว้เนาะโดยจงไว้แตะลูกเพิ่น อ่านเพิ่นเขาสวนมันเลี้ยงของเพิ่นเนาะโดย เบิ่งเบิ่งไปคล้องไว้ไปคล้องไว้ คอกคอกคอก ไอ้โอ้ยลูกเอ้ย อืมโถ ภาพมาทางพี่แหละเป็นนั่นเจ้าคือผูกแบ่เนี่ยไอ้อึ่ง
อันนี้
ไหลกระถึกตึกน้องอยู่นะเลยอืมเธอน่ะโดยเนาะป่าลงพอ น่ะโดยเนาะพี่ละพี่ ผูกแบะไว้นะโดยจะเป็นหยังเนาะป่าลุง รถ ผูกมันให้โดยมันญาติเพิ่นเขาสวนมันของเพิ่นนะโดย แบะต้นนี้ผัดอันนี้นะโดยเนาะป่าลุง ไหลพี่อืมโถ ไปมาเด้ออึ่งเด้อแบะโตลูก โดยโดย อืมโถ ไอ้อึ้งมาจุ้งกับแม่นี่ ฮะก็มาจากโรงเรียนนะโดย โตลูก โตเถาเถาจะจอยนะเด้ อืมโถโดย
แม่นไว้ตัวนั้น
โอเคนะโดยนะป่าลุงโดย
ชอบเบิ่งตัวใดยังสิไปอีกตัวใดไปผูกอีก
อืมโดย เราเพิ่นก็ยังเห็ดอยู่นะโดยเนาะป่าลุง เอาไปใช้เสือโตอะนะ
เขาคอกแล้ว
เกลือ
อืมโดยโดย
ผมไปใช้แล้วบ้านไปใช้บ่ได้แล้วไป
โดย ไปใช้เสือสาโตปัวเมื่อคืนนี่
เอาไปไอ้เด้อ เดี๋ยวไปผูกมา
กลัวเมื่อคืนนี่ไปผูกแล้วกินหญ้า
ดีแล้ว
อืมโดย
แล้วดีแล้ว สักเนี่ยนะยังก้อยจะซ้อนคืออยู่บ่ มันสักเลยนะ
เอาไป
น้องก้อยก็อันนี้
กินปุ๋ยเห็นบ่มันกินปุ๋ยเลยแบบนั้นแหละ
โดย
เดี๋ยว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 
เห็นบ่ เป็นอะไร
น้องก้อยก็ตกใจนะโดยไปแล้วนี่ยังไข่นี่ยังมีอันนั้นเนาะโดยมีแนวปัวเพิ่นพอน้องก้อยเพิ่นปัวเป็นเนาะโดย
เจ๊ ไปจุ๊บไปลูก
ชักมาแห้งน้องก้อยจนตกใจ
มันกำลังเขตหยังกำลังสิเลียเกลือบ่
โดยกำลังสีเรียกเกลือไปหอดเกลือวาน
หัวพิษหัวขอมไปบ่
โดยไปแล้วแล้วไปหอดกันกำลังเอาลิ้นเลียเกลือพอดีหัวเพิ่นตำกับไม้ไงล้มลง
เป็นอะไร หัวซักเลย
โดย
สั่นทดทดทดเขาดิคนไข้ขึ้นไงเนาะคนคน
โดย โอเค
เมาแล้วว่าวินแล้วว่าวินปุ๋ย
โดย
ปุ๋ยใครเนี่ยปุ๋ยบ่แห้งปุ๋ยเขียว
โดยในเป็นปุ๋ยแห้งคักโดย
ปุยแห้งก็ตายถ้าปุยอันนี้ก็
กินเพิ่นกินบ่หลาย
โดยโดย
ปุยห้องปืดนะเนาะ
โดยท่า
ปุ๋ยห้องพืชก็บ่ตายเอาซักยาทันก็บ่ตาย
โดย
ถ้าซักยาบ่ทันก็คือว่าแหละ
คือเจ้าตูบของน้องก้อยนั่นเลย
คือเจ้าตูบอาการเดียวกันกับเจ้าตูบเลย
แต่จะตูไหม
ไปทางเดียวกันอีก
จะตูไหมสิกินไรกว่าหมูเด้
อืม
กินไรโพดจะตู
อืมโดย
กินไรแบบบสั่นนะแบบเงาเลย
สั้นคือกันบัดสิตายเลยสั้น
สั้นไหน
เออบัดสิตายเลยสั่นละ
แม่น
โดย
หัวซิกหัวขอมคือกันนี่แหละ
กะลังยางมาทางนี้แล้วเจ้าตู่ก็มาล่มอยู่บนนี้แล้วเนาะโดยเนาะป่าลุง
แต่ว่ายาบ่มีนะตอนนั้นเนาะ
ตอนน้ำมนต์
ก็กะ หายแห้งเลย
วนเฮียนแหน่ตอนน่ะ
บ่มียาเสียเพิ่นแน่
โดย
วนน้ำเฮือนเลยก็
แต่ยาก็
บ่ได้
โดย
พูนต้องได้ไปหาพู
เข้าใจปัว
อ๋อโดยโดย
ต้องกลับลงไปหาอยู่พูวันพูมันไกล
อันนั้น
อืมโดย
ฮะ ไอ้อึ้งหิวไป
โดย อืมโท
ไอ้อึ้งหิวไปเพิ่นแล้ว
เราหิวไปผูกไปแล้วเนาะโดยสิละเพิ่น
แม่
เพิ่นยังผูกตัวดำเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นบาป
โดยเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเนาะ
อืม
แม่ตาแบ่เพิ่นเขาชวนเฮาว่าเพิ่นเขาชวนเฮายังไล่ออกให้ว่ะ
ไล่ออกยามมันเจ็บมันปวดค่อยเตาะออกค่อยอันไล่ออกนะครับ
โดย บางเทื่อแบ่เพิ่นมาน้องก้อยก็เอาค้างไว้นี่เพิ่นว่านำหาน้องก้อยก็บอกว่าอยู่คอกเพิ่นก็ไล่ไปเนาะโดย แต่ว่าแบ่น้องก้อยไปรถ
เพิ่นมาหาเจ้าสองตัว
สั่นมาเลยป่าลุงแบ่น้องก้อยโดย
เพิ่นมาหาบ่เห็นแตะวานนี่สองโตแบะผู้บ้าน
อืมโดย
เอาอึ้ง
ผู้บ้านว่าบ่เห็นสองโตว่ะแบะเราแม่นถึกปุ๋ยตายแล้วบ่วะ
บ่เห็นสองโตน้องก้อย ตอนน่ะ
มันมาถาม
อืม
บ่มีไดอยู่นี่ว่ะเขาก็
โดย
หาเพิ่งโลด
ไปเอาแบะเฮาว่ะ
โดยน้องน้องก้อยมาก็เห็นอยู่แบ่โตเพิ่นกำลังย่างเมื่อเนาะไอ้อึ่งเนาะตอนมาเมื่อวานนี่
หัวคิดหัวความ
บ่เห็น
โดย
ลงไป
อืมโทษตัวนี้กะ
มาหดคอกก็บ่ยังบ่เป็นหยังตอนแรงนอน
โดย
เห็นสองตัว
ลงบ่ว่าหัวคิดหัวซับหัวความ
น้องก้อยได้มายืนอยู่นี่แล้วป้าลุงเนาะน้องก้อยยืนถ่าชุมไผ่ให้เพิ่น น้องก้อยก็คือว่ายังบายแบ่น้อยดินอยู่ทางนี้แหละเนาะโดย เห็นเพิ่นย่างไปว่าล้มทวนลงน้องก้อยก็ตกใจเนาะโดย อะไรเพิ่น
ไข้ขึ้นกระทันหัน
อืม
อยู่ป่าหลายยุงกินหลายบ่จ๊ะ
โดย โดย ไปออกออกไปตัวน้อยออกไป
แม่
อืมพอโดย
ไปออกตีนสิดีแล้วไป
ออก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 มา
ไปน้ำแม่พุ่น
ตีนตีนตัวนี้กับตีนเปื่อยนะโดย
ใกล้สิดีแล้ว
โดย
เป็นหยัง
อีกตัวขาวให้ไปแต่อีต้นปากเพิ่นนะกับ ตัวดำผมมันจะไปไล่เพิ่นออกมาก่อน
บ่เป็นหยังดอกปัวจักหน่อยก็ดีนะ
โดย โอ้เจ็บตีนนะโดยเนาะป้าลงไปไปออกออกออกมากินน่ะ
ไปกินหญ้าไปลูก
โอ้โหโหโหเจ็บตีนนะโดยเนาะป้าลง
ยังตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายพอดีสุด
โดย
เชือกตัวนั้นแม่น้องก้อยไปไว้เด้อ
โดยโดยแม่แม่เอาไปไว้เลยเสื้อค่ะโดยพอแล้ว
นี่ลูก
เอาก่อนก็จะอัดคอกไว้ก่อนตอนแรกเลย
นี่ลูก
สู้สู้สู้ลงตั้งกล้องน้องก้อยได้
กลับมาแล้วน้องก้อย
บ่บ่เจ็บ
เนาะโดยเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวน้องก้อยสิลัดนะโดย
เนี่ยตัวดำตัวยังนะ
ไล่ไล่มาให้พอพี่
โดย เบิ่งมา มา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 ลงมา โอ้ โถปลาลงเลย
ปิ่นกล้องมาไหมจับ
เสือถือเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตั้งกล้องไว้นะก่อน
จับกล้องมา
ไอ้เพิ่นยังไปผูกแบะโดย แบะตัวนี้รักแห้งเลยผม
ทัน
โทรมามามา มามาคือว่าตอนค่ำคือให้จับดีแท้
น้อยเลื่อนลูกไว้
โทษโดย มาโดยเนาะป้าลุง อืมโธ่คนรักแห้งเลย
เยอะลูกเยอะ
โดย อยู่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 อืออือ แล้วเออเออ มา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 
มาลูกมา
มาพี่ เออเออเออ
ผูกไว้กินของเพิ่น
โดย
เพิ่นเบื่อเมื่อวานนี่ก็
เพิ่นเบื่อ
กินตัวหนึ่งดอก
โดยเบื่อ
บ่กินหลาย
น้องน้องก้อยทำไมอึ่งรถ ไปจนน้ำมันเบิดนะโดยไปหาเราซื้อแป๊บซี่กวดมานะให้เพิ่นนะโดย แม่น้องก้อยก็ไปซื้อยาเนาะเมื่อเช้านี้โดยมาหายแบะโตนะกิน
ฟองมาสวดมาลูก
อืม
สวดมา
เนาะโดยเพิ่นก็
สวดมาพ่อพี่
ไปทางไหนแล้วไป
โยโยลูกโย
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่โอ้ยโอ้ย
มาไปผูกไปเลี้ยง
โดย โดย นี่แหละของเพิ่นกำลังมาแจ๊ะอันนี้แหละเพิ่นก็เริ่มหัวคิดลงนี่เลยปลาลุงนะโดยแบะตัวไหนก็
หัวซักเลยเหรอ
โดย น้องก้อยคงเพิ่นคือว่าเห็นเพิ่นพลาดในนี้เพิ่นว่าบ่แม่นได้เพิ่นย่างจนวิทย์ว่ะ
แบบว่าไผเคยเป็นวินไผไผเคยเป็นวินเลยอ่านสิฮู้เนาะ
แรป โดย โดย
ว่าแม่มัน
โธ่
เมาปุ๋ยแบบใดก็คือแบบคนเป็นวินนี่แหละ
โดย แบะ
ย่างกัน แนวนี้เลยย่างกัน
โอ้โธ่โธ่โธ่ แม่
สอนคืออยู่บ่
พูดนะ อ่า
แบบนี้แหละ คืนนี่ก็
ไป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 ลูกไปไป
กันคนอื่นก็
อ๋อแบะดำตัวนั้นโดย
คือสิปัวบ่ดีเลยแหละคอยเบิ่ง
โดย
คือสิได้คู่อะไรจ้ะ
เขาตัดสินใจครัวแต่เมื่อคืนนี่พุทธ
โดย
คันมีอาการแบบนี้โทรมาหาพ่อน้องอื่นได้ตัวละแสน
โดย โดย
มันอยู่ในชุมเหรอ
ครัว
ปัวให้แสนหนึ่งแสนกีบเท่านั้น
ดีจังเอาเงินบ่ดีบ่เอาเงิน
โดย โดยรีจะเอาเงินบุรีบ่เอาเงินนะโดยน้องป้าลุง ละเพ
ไปไปหา
อยู่อยู่ในห่มมันน้องนางก่อนนะโดย แบะตัวนั้นก็เกิดอาการนะโดยเมื่อคืนนี่ ใครเนี่ยพอน้องก้อยยังตัดสินใจแบบว่า ข้าวอันนั้นเนาะโดย น้องก้อยไปว่าคือบ่มีบนได้บนต่อเท่านั้นโดย ผู้จะไปใช้แล้วโตนะก็บ่มีต่อบนยังเพิ่นเนาะโดย โธ่ จะก็ไปผูกอยู่ใช้แต่พอโตนะโตมันเป็นเมื่อคืน
รั่วแม่เจ้าผูกซะนะเด้เด้เด้ ใช่เลยตัวแดงๆอ่ะผูกในใช่เลย ถามแม่เจ้าดิ
อ๋อโดยโดย แม่ แม่ แม่แม่แม่ของโต โตอีหยองด้วยจ้ะแม่จะผูกไว้ใส่ แม่ทั้งโตกระโดดนะ มันอยู่ได้พี่บอลเนาะโดย อืมโต กูน้อง น้องนางผูกอยู่พี่ อยู่พี่นะโดย แม่อยู่นี่บ่เนาะ โดย เกิดอาการเมื่อคืนเนาะโดยแม่อันนี้บ่แม่น อันนี้ก็แม่ตัวเท้าเนาะนี่ก็เนาะโดย โห โอ้โธ่ แม่ตัวนั้นเขาไปพุ่นเนาะโดยเพตัวขาวกินอยู่ในพี่ละพี่แม่ขาวน้องกอยโดย อืมโธ่ เบิ่งเบิ่งลูกวะ เดี๋ยวโอ้โธ่ มามาเดี๋ยวไปปลดให้ เบิ่งได้ไปทางใดแล้วบัดนี้ ปลดทางใดไปทางใดเนาะโดยเนาะป้าลุง โอ้โธ่โอ้โธ่ โอ้โธ่เบิ่งมันเนาะก็ดึงจิกมันเอาก่อนเนาะโดย อืมโธ่ โธ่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  หยุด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 อยู่อยู่ อยู่กับลูก ไปมันนี่ไปตอนนี้ก็นอนโดยอยากเล่นไปดูเสือกคุณสันเลย
ไปใช้ไปใช้เลยตัวแดงขาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
อืมเลย น้องก้อยก็บ่เห็นนะ น้องก้อยเห็นแต่จามปึดปึดปึดจักอยู่ใส่ยังเข้าปาก
นี่มันลูกจะบ่นี่
อืมโธ่
พี่อยู่ป่าพี่มามาออกมา นี่นี่เด้นี่
อืม
ออกมาลูกออกมา นี่เด้
มามามา โอ้เกือบสิบ่รอดเนาะเจ้าเมื่อคืนนี่เนาะ
เกือบบรอด
โดย ท้องยืงขึ้นยืงขึ้นคือเต้าตูมน้องก้อยแห้งเลย อืมค่ะ
ซักยาให้น้ำหมูทันนี่เพิ่นตาย
ซักยาให้เพิ่นนำเนาะโดยมื้อเช้านี่
แม่น
พอน้องก้อยเพิ่นปัว เป็นโดยน้องก้อยแบบผู้เนาะโดย
แบบคนเมาเหล้าแนวนี้แหละ อ้าวว่ะไปกินปุ๋ยแล้วอันนี้ว่ะ
โดยผู้ใดเพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็กินทางพุ่นเนาะโดย
อื มอยู่เห็ดตามืนโลโลอยู่
ผู้แม่ตัวนึงกินทางพุ่นแม่อีกตัวหนึ่งก็
ตายว่ะบาดนี่
กินแถวแคมป์ป่าพวกนี้แหละเนาะโดย
หัวสักวัตถุใจ
โดย
เอามือเอาอ่ะ
น้องก้อยก็หาก็มาจากโรงเรียนเนาะโดย น้องก้อยก็สิลาแล้วเนาะโดยเนาะป้าลุงน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะโดย ก็ขอมุกขอบใจ โดยน้องก้อยก็เบิ่งป้าแม่ยังแหละเนาะโดย น้องก้อยก็ขอมุกขอบใจป้าลุงที่เขามาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่ต้นจนจบ โดยที่ไม่ขามโฆษณาโดยน้องก้อยขอฝากช่อง พอของน้องก้อยเนี่ยโดย หิน ทีมงานสายใจเนาะโดย บุพาสิริเนาะโดยบอกให้มันจุดๆเลยนะเนาะโดย มันจังกดเข้าไปเบิ่งได้โดยก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแน่นะโดย ให้เป็นกำลังใจให้พ่อน้องก้อยแน่นะโดย ขอมขอบใจหลายนะโดยเนาะขอให้ป้าลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าไหลกับมื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อเป็นโหมโพมใส่ของเราตลอดไปสาธุบ๊ายบาย